วิธีการประเมินความพึงพอใจ Satisfaction ไปที่เมนู Setting กดที่เมนู Satisfaction Formula กด Detail หลังหัวข้อรอบการประเมินที่ต้องการ กด Multi Assign เพื่อส่งแบบประเมินให้พนักงานที่ต้องทำการประเมิน ซึ่งสามารถเลือกพนักงานได้หลายคนและพนักงานที่ถูกส่งแบบประเมินจะได้รับแจ้งเตือนบนแอปและทางอีเมล หลังจากนั้นให้พนักงานเข้าทำแบบประเมิน โดยดูที่หัวข้อ Assessment Satisfaction และกด Evaluate Satisfaction เพื่อกด Answer All the Satisfaction Evaluation เป็นการเริ่มประเมิน หากประเมินเรียบร้อยให้กดเมนู Finish the Satisfaction Evaluation เป็นการส่งแบบประเมินกลับทางแอดมิน แอดมินสามารถตรวจสอบแบบประเมินที่พนักงานประเมินเรียบร้อยได้ที่เมนู Satisfaction Survey เพื่อตรวจสอบใบประเมินที่พนักงานส่งกลับมา และสามารถกด Detail เพื่อดูรายละเอียดของแบบสอบถามได้